สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าเด็กหญิงกนเนเซียหุยเหยียนนะคะอยู่ประถมปีสองนะคะ หนูมาจากโรงเรียนบ้านเรียนเซีย Residence นะคะ วันนี้หนูจะมานำเสนอกิจกรรมทุกวันของหนูนะคะ ภาษาไทยแม่ก็สอนหนูจากฟังนิทานนะคะ หนูก็ทำใน Excellence แล้วก็แม่ก็มีแบบฝึกหัดหนังสือให้หนูทำอยู่ค่ะ แล้ววิชาวิชาสังคมนะคะ แม่พาหนูออกไปทำกิจกรรมกับเพื่อนๆบ้างนะคะ แล้วก็บางครั้งก็อยู่ใน Excellence แล้วก็บางครั้งก็ไปเที่ยวกันค่ะ Learn language art from I learn in Excellence and talking to my friends. And we do a lot of activity together. 我的华语是我的妈妈跟我的姐姐教的，现在我就读 Y C G 二。แล้วก็วิทยาศาสตร์นะคะ หนูเรียนใน Excellence แล้วก็แม่พาหนูไปที่ เอ็น เอส เอ็ม ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆนะคะ เรามาดูผลงานการเรียนรู้ทั้งปีของหนูได้เลยค่ะ ทุกๆวันหนูก็จะได้ฝึกอ่านหนังสือนะคะ บางครั้งหนูอ่านให้แม่ฟังนะคะ ถ้าเป็นหนังสือที่เล่มที่ยากๆ แม่ก็จะอ่านให้หนูฟังก่อน ทุกสองสัปดาห์นะคะ หนูจะออกไปซื้อของกับแม่นะคะ หนูช่วยแม่เลือกผักและผลไม้นะคะ ดูราคาแล้วก็คุณภาพของสินค้าด้วยนะคะ ปกติหนูจะช่วยแบ่งเบาภาระแม่นะคะ การช่วยซักผ้าเก็บผ้านะคะ เสื้อผ้าของหนูนะคะ หนูก็จะเป็นคนจัดเข้าที่เองนะคะ หนูชอบทำอาหารงานอดิเรกค่ะ ก็หนูชอบกินเกี๊ยวต้มมากๆ หนูก็เลยชอบทำไว้ทานเองนะคะ เราทำแช่ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ตอนที่หนูอยากกินใช่ไหมคะ หนูก็เอามาต้มเองค่ะ ทุกๆปีนะคะ แม่ก็จะพาหนูไปเดินป่าค่ะ ละสองสามครั้งนะคะ ไปฝึกความอดทน และไปสำรวจเส้นทางธรรมชาติค่ะ เจอแมลงสวยๆ แล้วก็แปลกๆด้วยนะคะ ทางที่เราไปมันมีทั้งทางชันกับทางเรียบค่ะ ทุกปีรอบข้างก็จะมีความแตกต่างกันไป ครั้งเราก็เจอนกสวยๆด้วยค่ะ แล้วก็มีลูกไม้ดอกไม้ด้วยค่ะ ถ้ามีเวลาว่างหนูก็จะไปเล่นไอซ์สเกตกับเพื่อนหนูด้วยนะคะ หนูเล่นกีฬาหลายชนิดค่ะ บางทีเล่นกอล์ฟด้วย หนูชอบกีฬาแนว extreme นะคะ หนูเล่น longboard ได้นะคะ แล้วก็หนูเล่น surfboard เป็นด้วยค่ะ โรลเลอร์สเก็ตกับโรลเลอร์เบลดหนูก็เล่นได้ค่ะ หนูได้ฝึกวิธีการทรงตัว กีฬาทุกชนิดด้วยด้าน motor skill ของหนูค่ะ กิจกรรมกลางแจ้งทำให้หนูมีความกล้าหาญค่ะ ไม่กลัวความสูงแล้วก็ทำให้หนูกล้าแสดงออกด้วยค่ะ หนูมีกิจกรรมสนุกสนานกับเพื่อนๆในกลุ่ม homeschool ของหนูนะคะ And this is my conversation class. Me and my friends usually chit-chat. Sometimes we play Lego and we share our project. Kind of fun that we can meet twice a week. I love them. แล้วปีนี้หนูก็มีโอกาสไปบริจาคของให้เด็กชาวเขา บริจาคทุนการศึกษาและเลี้ยงข้าวกลางวันด้วยค่ะ นอกจากหนูจะเล่นกีฬาแล้วก็เรียนเต้น cover ด้วยค่ะ แล้วก็ของปีนี้หนูได้ไปแสดงหลายเวทีด้วยค่ะ ผู้สอนเป็นพี่สาวของหนูเองค่ะ จากเต้น cover แล้วหนูก็เรียนยิมนาสติกด้วยนะคะแม่มักจะหาโอกาส พาหนูออกไปทำกิจกรรมเสมอๆค่ะ หนูชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ เพราะว่าทำให้ร่างกายหนูแข็งแรงค่ะ นอกจากกิจกรรมกีฬาแล้ว หนูก็ออกไปเรียนรู้นอกสถานที่เป็นประจำค่ะ ในวิดีโอนี้ไปเรียนรู้เรื่องความร้อนใต้พื้นดิน มีแรงดันทำให้น้ำพุ่งขึ้นไปในอากาศค่ะ หนูกับเพื่อนๆชอบเล่นน้ำค่ะ หนูชอบไปเก็บหิน ชอบเล่นทรายค่ะ ปีนี้สถานการณ์โควิดดีขึ้น ได้มีโอกาสไปหาคุณพ่อ และญาติญาติที่มาเลเซียด้วยค่ะ หนูได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง ในระหว่างการเดินทางด้วยค่ะ เช่นการเตรียมตัวขึ้นเครื่องบิน การปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ ในด้านดนตรี หนูเรียนเปียโนด้วยค่ะ จริง ๆ แล้วหนูอยากเรียนไวโอลิน แต่ว่าแม่บอกให้รอก่อนลองฟังกันดูนะคะ นี่คือเพลงโปรดของหนู เพราะไหมคะ เล่นเพลงนี้ให้พ่อกับแม่ค่ะ ชื่อเพลง Like My Father นะคะ แล้วก็อันนี้คือวิดีโอที่หนูเรียนจบคอร์สวิชาภาษาอังกฤษ กับสถาบัน Excellence Academy ค่ะ วิชาที่หนูเรียนจบก็จะมีวิดีโอแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นี่คือวันไหว้เจ้าระหว่างวันตรุษจีนนะคะ หนูได้เรียนรู้การสืบสานวัฒนธรรมของคนจีน แล้วหนูพูดภาษาฮอกเกี้ยนได้ด้วยนะคะ ว่าหลังสีฮอกเกี้ยนหลัง แปลว่าฉันคือคนฮอกเกี้ยนนะคะ ปีการศึกษานี้ หนูได้มีโอกาสไปปลูกข้าวถึงสองครั้งด้วยกันค่ะ สนุกสนานมากเลยค่ะ ได้ไปทำกิจกรรมกับคนในชุมชน ได้เล่นน้ำแหล่งน้ำธรรมชาติอีกแล้วค่ะ หนูชอบมากเลยค่ะ ปกติอยู่ที่บ้านนอกจากหนูทำอาหารแล้วหนูก็ช่วยแม่ทำงานบ้านด้วยค่ะ หนูกับพี่ๆช่วยกันทำงานบ้านเป็นกิจวัตรประจำวันของพวกเราค่ะ ในด้านสุขศึกษาหนูได้มีโอกาสเรียนรู้การช่วยชีวิตคนด้วยค่ะ และนี่คือภาพกิจกรรมต่างๆ ที่หนูได้เรียนรู้ร่วมกับเพื่อนๆ ตลอดปีการศึกษาที่หนูผ่านมาค่ะ และบันทึกกิจกรรม สามารถติดตามได้ที่ TikTok และแฟนเพจใน Facebook ที่คุณแม่แปะลิงก์ไว้ ในรายงานผลการเรียน ผลงานเพิ่มเติม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ ทุกท่านที่อำนวยความสะดวก ให้หนูได้จัดการศึกษา ขั้นพื้นฐานโดยครอบครัวค่ะ